พี่ซีเราสรุปพี่มี่อยู่ไหนเนี่ยจะมาประชุมด้วย
ไปถ่ายละคร
เข้าไปดิ
ขอเสียงคุณซีศิวัฒน์ครับ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอานั่นไหนไหนบอกไปถ่ายละครไง
ฉันฉันบอกอะไรเธอก็เชื่อหมดเธอไม่รู้หรอกว่าฉันทำอะไรวันวันนึง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง เฮ้ยทำไมทำไมรายการกูงบมันเยอะขนาดนี้เลยวะ
ใหญ่ปะ
เขา production เขายิ่งใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ว่าสวัสดีพี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ซี
นี่นี่ของเราเหรอ
ของเรา
ฉันอยากนั่งฝั่งเนี้ย
นี่คืออี พี หนึ่งนะครับ Now You See Me ปรบมือ
เฮ้ย เฮ้ยจริงดิมีชื่อรายการแล้วด้วย
มีแล้ว Now You See Me Now You See Me อี พี หนึ่ง
เดี๋ยว นี่คือ
นี่คือ
อยู่ในรายการเหรอ
เข้าแล้ว ตะเกียตะเกียตะเกียจบ
นี่คือรายการเรา
อีพีหนึ่งแล้ว
เสร็จแล้ว
เนี่ย เข้าอี
Now You See Me
พี สอง Now You See Me อี พี สอง
เอ๊ะ
เย้ เนี่ย อี พี สองแล้วเร็วป่ะ เร็วมาก
ไม่ชอบอีกง่ายไปอีก
ผมเป็นคนไม่ซีเรียสเป็นคนเอาพูดจริงเป็นคนง่ายๆจริงๆ
เขาเราแบบไม่พูดหรอกเดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆว่าความง่ายของเขาคืออะไรอ๋อ
เอามาอย่างนี้แหละเอาอย่างนี้เลย
เออ ดิบดิบ
ทายใจกันก่อนเลยมาพี่ซีพี่มี่
เอาเงี้ย มันไม่ตรงกันอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เป็นผัวเมียที่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ลองลองเดี๋ยวคนไม่รู้เดี๋ยวคนไม่รู้อ่ะลองลอง
มันไม่ต้อง อย่าว่าเลยคนไม่รู้กูยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาอะไรเอามา
พี่ซีกับพี่มี่เจอกันครั้งแรกที่ไหน
ไม่แบบเอาให้เป็นทางการเหรอ
เจอกันเฉยๆ หรอหรือว่าเดทด้วย
แบบเจอกันเป็นทางการใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ เจอแล้วเจอปิ๊งกันอ่ะ
อ่ะ เจอแล้วปิ๊งเจอแล้วปิ๊ง
โอ้ถ้าปิ๊งถ้าปิ๊งนะ
เจอปิ๊งกัน
ทำไมคนดูเครียดกันจังเลยอ่ะ
มันง่ายอ่ะเนี้ย
เออ
พร้อมอันนี้มั่นใจมาก
อ่ะมาหนึ่งสองสาม
ตอบว่า
นี่เขาต้องมี detail เว้ยเขาต้องมี detail เว้ย
อ่ะ
กองละครเล่นละครกี่เรื่องกี่เรื่องก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ผิด
เออ
ก็กอง
<laughs> อย่างเงี้ยผิด
ก็กองละครที่เธอได้ฉันเป็นผัวได้ฉันเป็นผัวได้ฉันเป็นผัวอะไรจ้ะ มันจะมีกองละครไหนแหม มันก็แบบเล่นอยู่เรื่องเดียวไหม
ได้ได้ได้
กองละครลูกไม้หลากสี
แล้วไปปิ๊งกันยังไงอ่ะ
คือพี่ชอบเขาอยู่แล้วนานแล้ว นานมากๆแล้วคือผมว่าคนถ้าได้ติดตามก็ได้รู้เรื่องราวของผมกับเขาแหละคือพี่ถ้าเป็นยุคเราอ่ะถ้าเป็นยุคผมนะอายุประมาณสักมากกว่าสามสิบห้าเนี่ยถ้ามิวสิกวิดีโอของ อาร์ เอส นะจะมีอยู่ไม่กี่คน คุณชมพู่อาริยาเอมี่ กลิ่นประทุม
ซีใต้อะ
เออศิริต้าเจนเซ่จะมีอยู่แค่นี้แล้วคือถ้า gen เราอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเอมี่ กลิ่นประทุมแล้วเราเราเป็นคนชอบคนที่เป็นลูกครึ่ง
ก็ลูกครึ่งหมดอะที่พูดมาเมื่อกี้
เราก็เลย
อืมทำไมไม่พูดชื่อพี่เอมมี่ก่อนอ่ะ
<laughs> เออ
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันมีตอนที่มึงถามนี่แหละจริงๆมันไม่มีอะไรจริงๆมันก็แค่ ก็มีพี่ชมพู่ด้วยเดี๋ยวจะหาว่าอวยเมียไงก็คือเราชอบ
Okay.
อ๋อ
เขาอยู่แล้วแล้วเราก็ชอบผู้หญิงคนนี้แบบเออหน้าตาแบบหน้าตาอย่างนี้เราชอบจังเลยอ่ะเหมือนเราก็เป็นจินตนาการอ่ะแต่เราก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะได้มาเจอเขาอะไรประมาณนั้นแหละ
แล้วพี่มี่อ่ะ
อืม พี่มี่เหรอก็ ก็คือที่รับละครเรื่องนี้เพราะว่าเขาบอกว่าพระเอกเป็นซีศิวัฒน์
เออ
คือตอนนั้นอะแบบจะไม่เล่นละครแล้วจะพักจะไปเรียนต่อที่อเมริกาอะไรเงี้ยไม่เอาละโทรมาติดต่อเล่นละครแล้วนี่พระเอกเป็นซีศิวัฒน์นี่ก็เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนไปนั่นก็ได้นะก็เลยแบบไม่ได้เรียนทุกวันนี้ไม่ได้ไปเรียนอีกเลย
เออ ก็นี่แสดงแสดงว่าตัดสินใจถูกตัดสินใจผิด
เออได้ผัว
ดีมากลูก
เราก็เลยแบบเออเล่นแบบเพื่อที่จะได้เจอเขาอะไรเงี้ยแต่พอเราไปเจอปุ๊บเราก็ทำหน้าแบบนิ่งคูลแบบฉันอยู่วงการมาก่อนอะไรเงี้ย
แต่จริงๆชอบไหมจริงๆชอบไหม
ก็ชอบอยู่แล้วแหละฉันก็ชอบพระเอกทุกคนแหละ ไม่ฉันก็ชอบไง เขินว่ะเขินว่ะ
คือคือจริงๆแล้วเขาก็ชอบผม แต่เขาทำเป็นแบบทำเป็นเก๊ก
เออเออไม่ต้องคิดว่าตัวเองหล่อนักหรอกโอเค
คำถามต่อไป
สรุปถูกนะ
ถูกถู
ถูกถูกถูกเก่ง
ก เดทแรกที่ไหน
อุ๊ย
โอ้โห
เออ
รู้เหรอ
ทำไมจะไม่รู้
<laughs> ฉันไม่เห็นรู้เลย
ทำไมจะไม่รู้ โอ้ถ้าตอบไม่ได้นี่คือ
เดทแรกเหรอ
เออ
ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้จริงๆ
เอาแล้ว
ฉันไม่รู้
อ่ะเอานะ
อ่ะเปิด
หนึ่งสองสาม
ตอบว่า
นี่นี่เขามี detail โลตัสบางกะปิเว้ย
แล้วนี่ไม่ detail ไหนโรงหนังตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิไม่ได้เหรอ
ตรงข้ามอาจจะเป็นแบบตลาดนัดก็ได้คุณต้องพูดอย่างนี้
ก็พูดว่าเดอะมอลล์
ตรงข้า
ไอ้ไหนเล่าไปดิเล่าไปดิเดทแรกยังไง
ม
ผมเล่าก่อนผมเล่าก่อน คนจะคบกันน่ะมันก็ในยุคนั้นร้านกาแฟไม่ได้เยอะนึกออกไหมมันยังไม่มีสตาร์บัคไม่มีอะไรก็ถ่ายละครเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องชวนกันไปดูหนัง
Okay.
ถ้าไปดูหนังไปดูห้างใหญ่ๆก็ไม่ได้
เออเดี๋ยว
มันก็ต้องไปมันต้องไปที่นี่
เดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวเป็นข่าว
เออแล้วก็คุยกันแล้วอ่ะตอนนั้นก็เริ่มที่จะคุยกันแล้วเหมือนจะบอกก็ชอบแล้ว
เฮ้ยนี่อย่าอย่าแบบเผาอะไรมากดีวะ <laughs> มันน่าเกลียด
มันไม่เห็นน่าเกลียดตรงไหนเลยก็เอามันเป็นเรื่องจริงอ่ะนะตอนนั้นเออ
อ่า อ่า
ก็โทรไปแบบว่าก็นัดกันแล้วอ่ะสมมุติว่าดูหนังตอนสามทุ่ม สองทุ่มครึ่งเราก็โทรไปแล้ว ไม่รับ แต่นัดกันแล้วนะไม่รับเอ๊ะยังไง สองทุ่มสี่ห้า ไม่รับ จนกระทั่งว่าเขาเขาโทรกลับมา เราก็เลยพูดประโยคไปว่าเอ้ยงี้ถ้าเกิดไม่สะดวกไม่ต้องมาก็ได้นะไม่ต้องไป
ก็กำลังชิงอีกคนนึงกำลังชิงอีกคนนึงเพื่อจะมาหาอยู่
ไป
ให้เวลาแป๊บนึง
เอา แต่พี่ไม่ได้โกรธจริงๆผมไม่ได้โกรธจริงๆนะเพราะผมรู้สึกว่าณตอนนั้นคือเราก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ใช่แล้วคุณก็มีอะไรก็ไม่รู้ตัวเยอะแยะไปหมด
ไม่ได้มีอะไรไม่รู้คืออะไร
ผู้หญิงคนอื่น
ไม่ใช่ขนาดนั้น
อืมก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือน
ผมมันจะคบกับคุณ
เหมือน
ผมมันจะคบกับคุณ
ใช่จะคบปุ๊บค่อยไปบอกเลิกชาวบ้านเขาก็เหมือนกันแหละจะคบปุ๊บก็ค่อยไปบอกเลิกเหมือนกันมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าฉันนะพูดเธอไม่พูดทำไมมันแบบยิ่งยิ่งยิ่ง
กลับมาเรื่องนี้ก่อนกลับมาเรื่องนี้ก่อน พอวางไปเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
จำไม่ได้จริง
โทรมา
อ๋ออ๋ออีนี่แบบว่าถ้างั้นไม่ต้อง
เออ เขาบอกนี่นี่พูด
ไม่ต้องคุยละแล้วเราก็วางไปแล้วก็อ้าว
เขาวาง
ไม่ง้อไม่อะไรเลยอ่ะแบบปกติผู้ชายก็ต้อง มาง้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยโทรกลับไปเอง
ต่อเนื่องเลยเรื่องอะไร หนังเนี้ยเรื่องอะไร
อุ้ยจะไม่ได้
โอ้ย
อ้าวอ้าว
อ่ะ
หนังเรื่องอะไรเนี่ยนะ
เออ
จำไม่ได้แต่ที่จำได้แต่ที่จำได้จริงๆคือ
แต่รู้ว่าแล้วใครเล่น นี่คือกูนอนคือกูหลับ
หลับ <laughs> เดทแรกเดทแรกใครมันหลับ
ส่วนใดในร่างกายที่คิดว่าอีกฝ่ายชอบมากที่สุด
หมายความว่าคิดว่าเขาชอบอะไรในตัวเราที่สุดเหรอ
ใช่
เออ
ฉันเปิดมาฉันไม่รู้เรื่องเลยเลย
เสร็จยัง
ไม่เขียนยาวจังอะโอเคหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สาม
เอ้ย
เห็นไหมเราก็รู้จักกันแหละแหม
เอ้ย
พอพอพอ
อ่ะแล้วส่วนใดของพี่ซีที่พี่มี่ชอบที่สุด
เธอไม่รู้หรอเพราะฉันยังไม่รู้เลย
ผมไม่รู้แล้วไม่เคยได้ยินด้วยรู้ป่ะ
เดี๋ยวฉันชอบอะไรอ่ะ
ไม่รู้จริงๆ เขาก็ไม่รู้ด้วย คือไม่ใช่พี่ไม่รู้
อ่ะหนึ่งสองสาม
รอยยิ้ม รำคาญ ชอบรอยยิ้มเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบปากแบบว่ามันจะแบบน้อยๆ
เฮ้ย อย่างเดียวเหรอ
สนุกจังเลย
รายการกูอะไรวะเนี่ยไหนไหนบอกจะพาคนเข้าไปดูว่าเรากินอะไรพูดเรื่องอะไรมาเผาตัวเองงงว่ะ
สนุกเอง สนุกเอง
ต่อไปข้อต่อไป
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ต่อไปสุดท้าย
มา อันนี้สุดท้ายแล้ว
โอ้ย
ขำๆแล้ว
ง่ายมาก
ภรรยาคุณทำขนม
อ่ะง่ายมาก
จานไหนเป็นจานที่ภรรยาคุณทำ
อุ้ย อุ้ย ถ้าอย่างนี้ถ้าดูด้วยตานะ
ไม่คุณต้องชิมด้วย ไม่ได้ทำเหมือนทุกครั้งนะ
โอ้ย ไม่ยากหรอก อืม
Okay.
จานนี้
คุณไม่ชิมจานนี้เหรอ
ไม่ชิมเลยเหรอ
ไม่ต้องชิมเสียเวลา
<laughs> ชิมหน่อยชิมหน่อย
อ่ะอธิบายหน่อยทำไมถึงเป็นจานนั้นอ่ะ
หนึ่งคือหน้าตาของ โอลิเอมี่เนี่ยเราเห็นแล้วคุ้นเคยอยู่แล้ว signature ของโอลิเอมี่เนี่ยเขาจะมีความเป็น layer แบบอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเอาไอตัวถั่วเนี่ยมาหลอกผมอ่ะ
อ๋อ
ก็ตามอ่ะแต่ผมก็รู้ว่า อันเนี้ยคือเป็นสไตล์เขาแน่นอนและโดยเฉพาะช็อกโกแลตวิธีการทาช็อกโกแลตข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโอลิเอมี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
รสชาติ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถบอกเลยว่า
ขายให้ใคร ชิมด้วย
ไอคนทำแล้วต้องชิมด้วยแล้วสรุปมันคืออันไหนวะ
ไม่อยากรู้ว่าเออพูดอะไร
แล้วอันเนี้ยคือผมดูด้วยตามันไม่ใช่สไตล์เขาอยู่แล้ว
รสชาติเป็นไง
โอ้โห กูช่างมั่นใจแล้วอะ
อ่ะขอคำตอบสุดท้ายโอลี่เอมี่คือจานไหน
สุดท้ายคือโอริเอมี่ถ้าผมว่าอันนี้
Okay.
อ่ะ
คำตอบครับ อืม จานนี้
ไม่ใช่สักอันไม่ใช่สักอัน
ไม่ใช่สักอัน
แต่ถ้าความความใกล้เคียง texture อันนี้
อ่
อืม
อ่า
อืม
า
ความใกล้เคียง
คือมันไม่เหมือนอยู่แล้วดูไงมันก็ไม่ใช่โอริเอมี่เลย
ไม่ได้พูดถึงความดู ไม่ <laughs> คุณบอก texture layer ของเขานี่อย่างนี้มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน
นี่ปริศนาฟ้าแลบป่ะเนี่ยถามจริง
โอเคฝาก อี พี ต่อไปเลย
ชื่อรายการเราชื่อว่า
รายการ Now You See Me นะคะก็จะเจอกับมี่แล้วก็คุณสีค่ะ
Now You See Me ฮะ สี่ครับ แน่นอน
เราจะทำอะไรกันบ้างคะ
ไม่รู้เหมือนกันจริงๆเลยจากใจเลย
พาไปกินพาไปเที่ยวพาไป
อืม
Okay.
ในสถานที่แปลกๆนะคะแล้วก็จะทำให้คุณได้เห็นว่าคุณซีเนี่ยเป็นคนยังไง
อืม ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูผัวเมียตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเลย
ง่ายๆง่ายๆเลยก็คือไปที่ไหนตีกันที่นั่นนะคะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับรายการของพวกเรา
ใช่เป็นเรื่องธรรมดา ครับ Now you see me ครับอืม
ซีมี่ เก่งมากค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เลยเหรอสักอันเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
โห
แต่ texture เนี่ยมันมีความใกล้เคียง
แต่ช็อกโกแลตไม่ใช่คิดว่าตั้งใจทำมาแกล้งไง
โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะเลิกกองขอบคุณ
โอเค
เย
ค่ะ
พอได้ไหมได้ไหมขอบคุณมาก้ค่ะ